สวัสดีค่ะ อยู่กับต้านะคะในรายการ vLook by K-My Debit Card นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้าต้องบอกก่อนว่าต้าเห็นพี่ๆน้องๆ VJ เนี่ยนะคะ ใช้บัตร K-My Debit Card บัตร Debit กด เอ ที เอ็ม กสิกรไทยกันนะคะต้าก็เลยอยากใช้บ้าง แต่ว่าจะใช้ที่ไหนเนี่ยติดตามได้ในรายการเลยค่ะ
สำหรับแบงค์นะครับถ้าพูดถึง K-My Debit Card นะครับแบงค์ว่ามันสะดวกสบายมากๆเลยนะครับไม่ต้องพกเงินสดครับแถมยังได้ส่วนลดอีกด้วยนะครับ
เก๋ชอบที่บัตรออกแบบเองได้ค่ะ ดีไซน์เก๋แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะไปกินข้าวช้อปปิ้งดูหนังที่ไหนนะครับก็หายห่วงครับแค่พกบัตรนี้บัตรเดียวเท่านั้นเองครับ
นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ บัตรใบใหม่ล่าสุดของต้า พอได้มาปุ๊บก็อยากรีบใช้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้าก็เลยมาแถวทองหล่อนั่นเอง ถ้าเกิดอยากรู้ว่าหน้าร้านต้าจะเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะกับร้านข้างหลังที่เห็นอยู่นั่นก็คือร้าน Experience Bangkok นั่นเองนะคะ อยู่ที่ตึก แปดทองหล่อนั่นเองสำหรับร้านนี้เขาบอกว่าเป็นแบบมาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็อาหารจะเป็นแบบฟิวชั่นด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าอ๋อลืมบอกไปว่าร้านเนี่ยนะคะ วันนี้เป็นวันอังคาร เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการเต้นแทงโก้กันด้วย แต่ว่าทุกวันเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนกันไปเป็นเพลงแต่ละแนวนั่นเอง มาเข้าไปข้างในกันดีกว่าหิวแล้ว เอาละค่ะเราก็เข้ามาอยู่ในร้าน Experience Bangkok แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศเนี้แบบชิลมากนะคะ เหมาะสำหรับการมานั่งกับเพื่อนๆมากเลย แล้วก็เป็นเบาะที่นั่งสบายแถมมีทีวีให้ดูอีกด้วย และที่สำคัญก็คือวันนี้เนี่ยเขามีเซตเมนูนะคะ สิ่งแรกที่เขาเสิร์ฟก็คือซีซ่าสลัดแล้วก็มีซุปเห็ดนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็น appetizer อาหารที่เป็น main course เนี่ยเดี๋ยวจะตามมาค่ะ แต่ตอนนี้ขอทานก่อนนะหิวมาก นี่ อร่อยมาก อยากให้มาชิม นี่ยังไม่หมดแค่จานนี้นะ เดี๋ยวมีมาอีก เดี๋ยวให้ดูว่าน่าทานขนาดไหน เอาละค่ะ ทานอิ่มแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลารูดปุ๊บลดปั๊บกับอันนี้เลย K-My Debit Card นั่นเองนะคะแค่พกบัตรนี้นะคะมาที่ Experience Bangkok นั่นเองนะคะ ที่นี่เขาก็จะลดค่าอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าหน้าไหนก็ได้ลดทันทีเมื่อทานข้าวช้อปปิ้ง ดูหนังผ่านบัตร K-My Debit Card ดูหนัง แปดสิบ บาท ทุกเรื่อง ทุกรอบ ทุกโรงในเครือ Major อี จี วี Paragon Esplanade แล้วก็ Paradise รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้ากว่า ห้าร้อย ร้านค้าที่ร่วมรายการ นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์สะสมแต้ม เพื่อแลกลุ้นรับของรางวัลโดนใจมากมาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เคแบงค์คาร์ด ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กับรายการ vLook by K-My Debit Card นั่นเองนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ จะพาไปทานไปเที่ยวหรือว่าไปดูหนังที่ไหนก็ติดตามได้แล้วกันค่ะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปชิมค็อกเทลก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ K-My Debit Card บัตร Debit กด เอ ที เอ็ม กสิกรไทย ออกแบบตามใจรูดแล้วลดเลยทั้งกินช็อปดูหนัง